สวัสดีครับ กิตติครับผมเพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV คลิปนี้แนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม เนาะ มาเว้ามาแบ่งปันคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อถือว่าเป็นการสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งครับ การกดไลค์กดแชร์ แต่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดถูกใจด้วยครับ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ครับผม ถ้าโชคดีจาก ตัวเลขของกิตติคนคำนวณนะครับ อยากสนับสนุนเป็นชากาแฟก็ยินดีต้อนรับทุกการสนับสนุนครับผม บ่เว้าหลายยายห่างว่าสันว่า เลขตัวเดียวกันกับหวยห้าน้อยเลยครับ มันขึ้นต้นด้วยเลขแปดเทือนเนาะ แปดศูนย์ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองครับ งวดที่แล้วมันออกห้าแปดศูนย์สามเนาะ เลขสี่ตัวครับ สามตัวบนแปดศูนย์สามครับ สองตัวล่าง ห้าแปดครับผม เลขไกลตัวผมเลยเนี่ย แปดศูนย์สามขี่ซุมือครับ ทะเบียนมอไซค์ งวดที่แล้วเนี่ยผมให้ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกเนาะมีเด่นอยู่สองตัวคือเลขศูนย์กับเลขแปด แต่ว่าผมจับเลขเด่นผิดตัวครับพี่น้องเอ้ย เห็นป่ะของงวดที่แล้ว มันออกแปดศูนย์สามเนาะ อันนี้ก็พลาดไปตัวเดียวเนาะ <laughs> แต่ว่ามันบ่มีเลขสามอย่างนี้ โอเค มันเด่นศูนย์กับแปดเพราะฉะนั้น เอา เฮ้ยตำแหน่งเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย จักสิวางนั่นแหละ ตำแหน่งที่หนึ่งงวดที่แล้วนะคือเลขศูนย์ ส่วนตำแหน่งที่สามคือเลขแปดครับ แปดศูนย์ จักสิวางได้แหละ <laughs> เอา ตามนั้นครับผม สามศูนย์นี่มันมาสามงวดติดต่อกันแล้วเด้ นะครับมาสามงวดติดต่อกันแล้ว สิตามศูนย์ต่อป่ะพี่น้อง สิตามศูนย์หรือตามแปดต่อ ผู้ใดอ่าแปดเอาเป็นตัวร่องเลยกันครับผมพี่น้อง เอาแปดเอาเป็นตัวรูดนะครับศูนย์เอาเป็นตัวร่องเลยกันนะครับผม คิดหนักอยู่ด้วยเนี่ย เพราะศูนย์มันมาติดต่อกันสามงวดแล้วนะครับแล้วก็ศูนย์สามอีกต่างหาก <laughs> นะ โอเคเพราะฉะนั้น สองตัวเน้นๆก็จะเป็น แปดศูนย์ครับ แปดสองครับ ศูนย์สองครับ อ้าวงวดนี้มันจะเป็นศูนย์สองแหละ ตัวนี้เน้นนะ สามตัวก็จะเป็น สอง แปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งแปดเอา เอาไปกลับเอาเองแล้วกันครับ ไปเฮ็ดหกกลับก็ได้อยู่นะซาเลขสามชุดหนึ่ง สองแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งสองครับ เอาศูนย์หนึ่งแปดเนาะ เลขห้าตัวนี่วิ่งเป็นเลขชุดสามตัวได้สิบชุดหนึ่งเลยนะครับ สิบชุดแบบบ่เบิ่นบ่ต้องมาหามนะ ถ้าเอาไปเต็งไปโตดก็เป็นยี่สิบชุดเนาะ ถ้าไปหกครับก็ได้หกสิบชุด ขอให้มันแตกสามตัวอยู่ในนี่ครับ จังไดก็กำไรครับ เพราะว่ามันบ่มีอันเนาะหวยลาว ส่วนเลขสองตัววิ่งจากเลขห้าตัวก็คือกันนะครับได้ทั้งหมดยี่สิบห้าชุด บนล่างก็ห้าสิบชุด หรือแต่เสื้อมันในเลขรูดก็เอาเลขแปดไปรูดครับ สิบเก้าประตูบนล่างก็สามสิบหก ชุดครับผม หรือเอาเฉพาะตัวเด่นครับแปดกับศูนย์ไปวิ่งกับเลขห้าตัวนี่ ก็ได้สิบหกชุดครับ บนล่างสามสิบสองชุด ตามนี้ครับผม บ่มีหยังเพิ่มเติมแล้ว มันหมานสุฝูสุขคนครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อคอมเมนต์คุยกันนะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปกดถูกใจทุกคอมเมนต์เลยครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ